รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ
วันนี้อยู่กับพวกเราทั้งสองคน
กับรายการเส้นทางแห่งวิถีตอน
บ้านตันหยงเปาที่เล่าขาน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้เราได้มาถึงที่ชุมชนบ้านตันหยงเปา ชุมชนบ้านตันหยงเปานี้เป็นหนึ่งชุมชนที่อยู่ห่างไกลจากตัวเมืองปัตตานี เป็นหนึ่งชุมชนเล็กๆ ที่ติดอยู่ชายทะเล แล้วเป็นหนึ่งชุมชนที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานตั้งแต่สมัยของท่านฮัจญีสุหลงท่านฮัจญีสุหลงเป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งชุมชนแห่งนี้ แล้วเรามาในวันนี้เราอยากทราบถึงความเป็นมาวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ การประกอบอาชีพของคนชุมชนตันหยงเปานี้ และวันนี้ได้ยินว่าพี่ยู่ได้เตรียมผู้ให้สัมภาษณ์กับพวกเรา แล้วผู้ให้สัมภาษณ์นี้คือใครครับพี่ยู่
ก็คือนายอับดุลละอาแว เป็นหัวหน้ากลุ่มอนุรักษ์ชาวประมงของชุมชนบ้านตันหยงเปาค่ะ
ท่านดอลลาร์อาเวนนี้เป็นหัวหน้ากลุ่มที่เติบโตมากับชุมชนแห่งนี้ และได้ทราบถึงเรื่องราวความเป็นมาจากการเล่าสู่ต่อเล่าต่อต่อกันมาให้กับคนรุ่นหลังได้ทราบ และวันนี้เราได้รับเกียรติจากท่านให้มาเป็นผู้ให้สัมภาษณ์ ถ้าทุกคนพร้อม เราสองคนก็พร้อม ดังนั้นเราไปหาท่านกันเลยครับ
Ya, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di ประธานตำบลชุมชนอนุรักษ์ปกป้องทะเลและชายฝั่งบ้านตันหยงเปา
อยากทราบถึงความเป็นมาของหมู่บ้าน ว่าทำไมถึงต้องเป็นหมู่บ้านตันหยงเปา มีความพิเศษยังไง
ครับ ก็หมู่บ้านตันหยงเปา ถ้าเราดูมันจะเป็นเกาะ เป็นเกาะมันมีแม่น้ำล้อมรอบเลย ข้างในมันจะเป็นคลอง แล้วก็ข้างนอกมันจะเป็นทะเล แล้วก็เส้นทางมันจะเข้าทางเดียว มันมีต้นมะม่วงใหญ่ที่หลังโรงเรียนตรงนี้ คือ 10 คนนะจับมือแล้วก็โค่นหมดต้นมะม่วงมันใหญ่ ขนาด 10 คนจับมือเท่ากับมือ ดังนั้นก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่ง ตันหยงเปาก็คือต้นมะม่วงต้นนี้ แล้วก็ภาษามาลายูเขาเรียกว่า มะเปา
จากที่ตั้งของหมู่บ้านที่รายล้อมไปด้วยธรรมชาติที่สุดแสนจะอุดมสมบูรณ์นั้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งน้ำทะเลหรือน้ำคลองที่เต็มไปด้วยกุ้งหอยปูปลา และแน่นอนว่าชาวบ้านส่วนใหญ่ก็จะประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านกันเป็นส่วนใหญ่
ไปทะเลได้ปลาเข้ามามันจะมีเถ้าแก่รับซื้อในหมู่บ้านกันเอง
Kete ni mek mari mana?
Ada laut.
Pelak demo buat naik di.
Ada laut.
Buat tu demo buat di sini selalu.
หนึ่งก็แม่มันมีก็มีแล้วก็ผู้หญิงมาเป็นกลุ่มแม่บ้านก็ทำงานหลักๆก็คือถักอวน คือเอาอวนจากข้างนอกจากเถ้าแก่เข้ามาแล้วก็ให้ชาวบ้านได้ ตัดอวนรับจ้าง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ทำปลาแห้งก็มี แต่ว่าไม่มากมันยังไม่เป็นกลุ่ม
ก็คือ
ก็คือ
Mari hak boleh dalam laut semua.
Ha.
Lepas tu mari
Mari buat ah.
Tukar rupa ya.
Ha, buat belacan, buat baring, buat udang tu.
Kau tu duduk di dudukan je lah.
Ha. Pada boleh ikan, ikan gelama. Kita buat kering kok jual kok. Ikan gelama.
ทำเพื่อกินแล้วก็เหลือก็ มันไม่เป็นเถ้าแก่ใหญ่
วิถีชีวิตคนชาวเล เอาบางที งานหาเช้ากินค่ำเริ่มออกงานตี 5 ตี 5:30หรือก็ตี 6นะ8 โมง 9 โมงเข้าฝั่ง Lepas tu ketel pula, barang pula, dia nak boleh kalau tak boleh. ได้น้อยได้มาก Dia tak tahu. Boleh banyak, boleh sikit, boleh tak boleh, dia benda tak tahu. Benda le laut. รายได้ไม่แน่นอนอาชีพไม่ถาวรเนี่ย
เดี๋ยววัน สุดท้าย คนที่จะสานต่อเรื่องประมง คือพอรุ่นวัยรุ่นเดี๋ยวนี้ก็สามารถจะออกไปมาเลย เหลือแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ทำงาน เพราะว่า อย่างหนึ่งที่เป็นปัจจัยก็คือ ทรัพยากรที่เราได้มาก็คือรากมันตกต่ำ ก็เลยไม่อยากอยู่ แต่ว่าคนที่ทำอยู่แล้วก็ทำยังไงก็ต้องอยู่ หมู่บ้านนี้ก็เป็นพื้นที่สีแดงตั้งแต่นั้น นี่เป็นแล้วก็ปัจจุบันนี้ค่อยๆจางจางไป ในที่เราเรียกร้อง ในทุกเวทีเราว่าทำไมหมู่บ้านของเรา ต้องตกเป็นจำเลยของสังคม เพราะอะไร เพราะเวลาเกิดเหตุทีไรอ่ะ ชุมชนรอบข้างเกิดเหตุ มุ่งแต่ตำรวจ คือจะมาปิดล้อมตรวจค้น ขนาด20 ปีเหตุการณ์ที่นี่200กว่าครั้ง ถูกปิดล้อมแล้วเวลาถูกตรวจค้น เวลาเราออกไปเวลาเจอหมู่บ้านโอ้ตำบลท่าคำชันเป็นชั่วโมงเลยต้องสอบปากคำ คือมันเป็นอะไรที่ชาวบ้านอึดอัดใจ มันเป็นเรื่องของในอดีต คนเราคนปัจจุบันต้องสานต่อไอ้นั่น ถูกเพ่งเล็งด้วยเจ้าหน้าที่รัฐแต่ที่จริงในหมู่บ้านไม่ว่าทำกิจการอะไรไม่ว่าวันฮารีรายออะไรก็ตาม คือที่นี่จะเป็นจุดเด่น มีชุมชนรอบข้างเขาจะมาดูวิธีการ พอหลังจากนั้นถูก ตรวจค้นปิดล้อมทำให้หมู่บ้านนี้เกิดการหวาดระแวงเกิดความหวาดกลัวต้อง เมื่อก่อนพวกวัยรุ่นก็ต้องออกไปจากหมู่บ้าน ต้องไปออกงานที่มาเลอะไรก็มีใกล้อยู่บ้านก็เลยทำให้ระยะหลังนี้ก็ไม่มีการทำกิจกรรมเท่าไหร่
อย่างไรบ้างครับพี่นาน่าบรรยากาศของหมู่บ้าน
สวยงามและน่าประทับใจมากเลยค่ะพี่พนันทั้งธรรมชาติและความอุดมสมบูรณ์เต็มไปด้วยวิถีชีวิตของชาวบ้านที่เรียบง่ายค่ะเสน่ห์ตามแบบฉบับของชุมชนชายฝั่งค่ะและในช่วงหน้าเราจะไปชมอะไรกันต่อคะคุณพนัน
ครับ ในช่วงหน้าครับทีมงานของเราจะพาไปเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวของชุมชนซึ่งเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านร่วมกันอนุรักษ์และพัฒนาให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั้งที่สวยงามและเปี่ยมไปด้วยคุณค่าไม่ว่าจะเป็นในด้านธรรมชาติจะมีอะไรน่าสนใจบ้างนั้นติดตามชมกันในช่วงหน้าครับ
ไปจ้า
ค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งในช่วงที่2นะคะ ซึ่งในช่วงนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปชมสถานที่ท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าถ้ามาถึงหมู่บ้านตันหยงเปาแล้วไม่ได้แวะมาที่นี่ถือว่ามาไม่ถึงเลยค่ะพี่ฟ้า
โหขนาดนั้นเลยเหรอคะพี่ตาต้าถ้าอย่างนั้นอย่ารอช้าเลยค่ะอยากไปเห็นกับตาแล้ว
งั้นไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ปากอ่าวซึ่งเป็นจุดสิ้นสุดของน้ำจืดค่ะ
และยังเป็นเส้นทางหลักของการเดินเรือประมงของคนในหมู่บ้านอีกด้วยค่ะ
บริเวณนี้เป็นพื้นที่ที่น้ำจืดจากแม่น้ำไหลมาผสมกับน้ำเค็มจากทะเล จึงกลายเป็นเส้นทางสำคัญที่ชาวบ้านใช้ในการออกเรือทำประมง พื้นที่ปากอ่าวแห่งนี้มีความสำคัญอย่างมาก เพราะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์และวางไข่ของสัตว์น้ำหลากหลายชนิด นอกจากนี้กลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านก็มักจะมานั่งตกปลาและทำกิจกรรมพักผ่อนร่วมกับธรรมชาติได้อย่างกลมกลืน ปากอ่าวแห่งนี้จึงเป็นจุดเด่นและพื้นที่สำคัญของชาวบ้านตันหยงเปาที่สะท้อนวิถีชีวิตและความผูกพันของผู้คนกับทะเลได้อย่างงดงาม
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดตันหยงเปา
ค่ะแต่ก่อนนะคะ หมู่บ้านตันหยงเปาเนี่ยจะไม่มีชายหาดแต่ปัจจุบันน้ำทะเลได้ซัดทรายขึ้นมาทำให้มีชายหาด ซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ชายหาดของหมู่บ้านตันหยงเปาค่ะ
หมู่บ้านตันหยงเปา แม้จะเป็นหมู่บ้านชายทะเล แต่ครั้งหนึ่งเคยถูกมองว่าเป็นทะเลที่ไร้ชายหาด ไร้เสน่ห์ดึงดูดนักท่องเที่ยว และไม่เหมาะจะเป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ ทว่ากาลเวลาที่ผันผ่านกลับพลิกฟื้นทุกสิ่งอย่าง ธรรมชาติได้ค่อยๆ พัดพาทรายละเอียดมารวมตัวกันทีละน้อย จนเกิดเป็นชายหาดที่งดงาม ดั่งของขวัญจากท้องทะเล ชายหาดแห่งนี้กลายเป็นทั้งสนามเด็กเล่นของเยาว์วัย สถานที่พักผ่อนของผู้คน และภาพความร่มรื่นที่แต่งเติมชีวิตชีวาให้หมู่บ้านอีกครั้ง ราวกับธรรมชาติได้คืนความงดงามให้ตันหยงเปา อย่างอ่อนโยนและทรงคุณค่า
ในอนาคตถ้าเราไม่ปกป้องดูแลและก็อนุรักษ์ทะเลเพื่อให้ทรัพยากรขึ้นมาแล้วก็พยายามต่อสู้ไอ้เรื่องราคาอะไรทุกอย่าง มันก็จะล่มสลายพอรุ่นคนแก่รุ่นเรา หายจากไป ตรงนี้ผมไม่มีเป็นดังนั้นผมก็พยายามเปิดที่นี่เป็นศูนย์ของกลุ่มเพื่อระดมประชาชนชุมชนในบ้านเราคือไม่ว่าเด็กวัยรุ่นอะไรก็มาเรียกคุยเพื่อจะสานต่อเจตนารมณ์ เพราะว่าเราต้องยึดหลักว่าสมัยก่อน พ่อแม่เราอะ ส่งเราเรียน ก็คือธนาคารก็อยู่ใน
หมู่บ้านตันหยงเปาทำให้ได้ตระหนักว่าแม้จะเป็นเพียงหมู่บ้านเล็กๆ ที่อยู่ห่างไกลความศรีวิไลย์แต่กลับซ่อนมุมมองแห่งความเรียบง่ายที่อบอวลไปด้วยความสุขอันยิ่งใหญ่ ความสุขที่อยู่รอบตัว ความสุขที่หลายคนอาจมองข้ามไป ผู้คนที่นี่ต่างมีหัวใจผูกพันกับท้องทะเล ดำรงอาชีพประมงด้วยความรักและศรัทธา ถ่ายทอดเรื่องราวแห่งรากเหง้าและตัวตนของตันหยงเปาได้อย่างงดงาม พวกเขาเรียนรู้ที่จะอยู่กับธรรมชาติ เคารพ ดูแลให้คงอยู่ เพื่อส่งต่อความอุดมสมบูรณ์นี้ไปยังรุ่นลูก รุ่นหลาน ให้ได้เติบโตท่ามกลางของความงดงาม
ตลอดระยะเวลาของเราในวันนี้ เราหวังว่าคุณผู้ชมจะได้เห็นถึงเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในชุมชนเล็กๆ อย่างบ้านตันหยงเปานะครับ ชุมชนที่แม้จะไม่เป็นที่รู้จักในวงกว้าง แต่กลับเต็มไปด้วยความงดงามทางธรรมชาติและวัฒนธรรม หวังว่า รายการเส้นทางแห่งวิถีในตอนนี้จะเป็นอีกหนึ่งรายการที่เป็นแรงบันดาลใจให้คุณผู้ชมได้ออกเดินทาง ค้นพบมุมมองใหม่ๆ และให้โอกาสชุมชนเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยหัวใจที่ยิ่งใหญ่ เช่นนี้ครับ
และหากมีโอกาส อย่าลืมแวะมาชมบ้านตันหยงเปาเรียนรู้วิถีชีวิตที่เรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยคุณค่าสำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปของรายการเส้นทางแห่งวิถีกับเรื่องราวดีๆ
จากอีกหนึ่งชุมชนใน3จังหวัดครับ สวัสดีครับ